เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาลุยกันในด่าน Infinite Dragon Ball History ด่านที่ สิบ แล้วนะครับเจอกับ Majin Buu อย่างเดียวเลยนะครับผม Majin Buu ล้วนๆเลยนะก็จะมี mission ให้เราใช้ Super Saiyan ทรี สาม ตัวนะครับผมไม่นับเพื่อนนะแล้วก็ให้เราใช้ Final Trump Card สาม ตัวอีกเช่นกันไม่นับเพื่อนนะครับผมแล้วก็จะมี mission ให้จบภายใน ยี่สิบหก turn โคตรเยอะนะครับผมโอ้โหมันหมายความว่าอะไรวะหมายความว่ามันมันมันยากมันยาวมากเลยใช่ไหมมันถึงได้ต้องให้ตั้งยี่สิบหก turn เนี่ยคือมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมไม่ทำมันด่าน จอมันบู Legend อะไรไปเลยนะ คือร่างเยอะขนาดนี้ก็น่าจะเป็นจอมันบู Legend ไปได้เลยนะทำไมถึงต้องมาเป็น Infinite ด้วยนะอืมนี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเอาจริงผมค่อนข้างจะเบื่อกัน <laughs> ไถจอมันบูแล้วแหละเพราะว่าเราเล่นด่านเก็บเหรียญเราก็จะเจอมันเยอะแล้วผมแบบ บ่นไปค่อนข้างเยอะมากกับการที่มันมาเป็นด่านจอมันบูล้วนๆทำไมไม่เจอกับตัวดีอะไรอย่างงี้วะมันก็จะหลากหลายแพรวๆสนุกสนานกว่านี้ไหมนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมเราก็ตัดสินกันความสนุกกันจากด้วยความน่าเบื่อกันกับการเจอจอมันบูอ่ะมันได้เก็บเหรียญเลยอ่ะเออผมก็กะว่าผมจะเล่นครั้งเดียวจบแล้วกันนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดทีมแบบนี้มาเพื่อทำ mission นะครับสอง mission เลยนั่นก็คือ Final Trump Card สามตัวนะครับผมก็ได้แก่ของเรานะฮะแล้วก็อันนี้นะครับจอมันบูกับ ซาตานนะครับผมก็เป็นอ่า Final Trump Card ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ Super Saiyan ทรี สามตัวนะครับสีม่วงสามเลยนะครับจัดหนักมากนะครับแดงสองเขียวหนึ่งเหลืองหนึ่งโอเคมาแล้วก็ item นิดๆหน่อยๆมาครับผมเริ่มการต่อสู้ได้นะครับ อ่าฮะ เราก็จะเจอกับจอมมันบูสีแดงก่อนนะก็ ห้าม เปลี่ยนคีย์เป็น candy อืมอืมฮึ อ่าฮะจอมมันบู เราสีแดงเอาไปไว้ข้างหน้าก่อนแล้วกันนะทีนี้ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าใครจะทำอะไรเราเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ไปก่อนส่วนของเราก็เอา damage จัดๆหน่อยนึงตัวนี้ก็สามารถยิง ได้แรงแต่ว่า <laughs> เนื่องด้วยว่าขโมยลูกแก้วไปหมดแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ลูกแก้วก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องยิงแล้วกันถ้าจะทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ตอนนี้เราจะ เอ่อต้องจบภายใน ยี่สิบหก turn ซึ่งเป็นเรื่องที่ concern มาสมควร สามล้านเจ็ดนะครับจากตัวเพื่อนนะครับปลดสามทางนะฮะ อือฮึ เราจะจบได้ใน ยี่สิบหก turn หรือเปล่าอืมมันจะมันจะยาวขนาดนั้นเลยเหรอเออบอสสิบ สิบตัวป่ะอืม อืมโอ้ดีหลบได้อะเจ๋งมากนะครับเป็นหนึ่งในความสามารถติดตัวมันอยู่แล้วนะการหลบ อ่าเฮอร์คิวแล้วกันนะครับผมว่า น่าจะเป็น โอ้โหแม่งเอ้ยยิบหายแล้ว damage ก็ไม่ได้ my god เราจะ <laughs> เข้าใจแล้วจะไม่ยี่สิบหก turn เพราะว่าพวกหานี่มันไม่ไม่ไม้ตายเนี่ยตัวแรกนี่ก็เลือดยังลดไปหลอดเดียวเองนะบูอ้วนเนี่ย เรายังสอง turn แล้วนะสอง turn แล้วนะ อาจจะสี่ turn เลยไหมร่างแรกเนี่ยเข้าใจแล้วว่ะสี่ turn ต่อร่างเลยเหรอโห มันจะยาวนานไปหน่อยป่ะ เฮ้ยแล้วไม้ตายใส่ใครเนี่ยเพื่อน ถูกตัวปะเนี่ยโอ้ถูกตัวด้วยแสนเก้าแก้อะไรเรามีจอมมันบูนะครับฮิวคืนมาให้เราได้ แล้วเราก็ยังมีเบโต้ด้วยนะเออแปลงร่างแล้วก็ฮิวนะครับผม skill activate คืออะไรวะคือเปลี่ยนลูกแก้วเหรอหรือว่าฮิวตัวเอง หรือไม้ตายวะไม่ไม่ใช่ไม้ตายใช่ไหมเราไม่รู้ไม้ตายมันอยู่ตรงไหนนะตอนนี้เรายังมองไม่เห็น แต่ถามว่าเปลี่ยนร่างได้ควรจะเปลี่ยนเลยไหมก็ น่าจะเปลี่ยนสักตัวหนึ่งเลยนะ เออมันไม่ได้ stack อะไรอยู่แล้วนะไปเคาน์เตอร์แล้วก็เน้นบู๊ยาวๆดีกว่า ส่วน item ผมใช้แน่นอนอยู่แล้วนะผมใช้ item นะจะไม่ no item แน่นอน สวย อืม เยี่ยมมากว้าวได้อีกท่าหนึ่งด้วย อืมอืม ได้ทั้ง stack attack และ defense เลยเนี่ย อ๋อเท่นะดู ฮิวมา ไม่มีไม้ตายนะโอเคแล้วมันฮิวมาด้วย เราจะกำลังจะข้ามได้อยู่แล้วไม่เหรอ จะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขออีกทีขออีกที ไอ ชิ เสียหนึ่ง turn ฟรีๆว่ะแม่งเอ้ย ชิต โอเคย้อนร่างกลับมานะอ้าวอยู่คู่กับเพอร์คิวอ่ะอยู่คู่กับเพอร์คิวแต่ผมว่างหน้าโดนไม้ตายแน่เลยเอาหลบไปก่อน มาเปลี่ยนอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยอ่า unit super attack มาแล้วนะผมเมื่อยืนกับเฮอร์คิวนะผม สามารถทำ damage ท่าพิเศษได้นะครับเรียกว่า unit super attack ที่เปลี่ยนชื่อด้วยวะ unit super attack อะไรวะ partner super attack อะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ เฮอร์คิวเลยอย่างเก่านะครับแต่ <laughs> damage ไม่มีเลยอ่ะโอ้ยต้องมายืนรับข้างหน้ามันไม่ใช่เรื่องมั้งวะต้องเปลี่ยน rotation หน่อยแหละ โอเคครับ เบโตะเราแหละต้องมายืนข้างหน้าต้องเป็นคนที่ยืนข้างหน้า โอเคตอนนี้จอมันบูเราแปลงร่างได้แล้วโอ้ยสีแดง รอเลยเนี่ย เราซัดเลยโอ้ยเสียดายไม่ได้ท่าไอ้นี่นะ อันนี้จอมันบูผมขอท่าใหญ่ได้ไหมโอ้โหถึงด้วยว่ะอันนี้ผมขอผมขอแค่ท่า อ่าแค่นี้พอเฮ้ยแต่ว่าไอ้สีเหลืองมันอาจจะแรงได้นะเว้ย เออไอ้บูผีเนี่ย มาแล้วครับตัวเพื่อนสองล้านห้าก่อนเลยเปิดประเดิม สู้โอ้โหสองล้านสามคือที่เข้าสวยงาม อ้าวโอเคโดนไม้ตายข้างหน้า แสดงว่าชอบน่าจะชอบตีไม้ตายดักหน้าเรานะ <laughs> นิสัยเสียเนี่ยนะ อืมจอมมันบูได้ stack defense แต่เสียดายที่ไม่ได้ stack attack ด้วย เก็บท่าใหญ่ง่ายนะครับ ก็เลย ได้ภาษีตรงนี้ อ้าว โกเทงของเรา เอามาทำ mission นะครับ แต่ก็แอบเสียวว่าจะเป็นตัวบอดนั่นไงตัวบอดจริงด้วยเออ ดีที่ไม่มีไม้ตาย ทำ damage ได้แรงอยู่นะ แต่เสียดายที่ผมยังไม่ได้ดาวลุง unit super attack มาอีกแล้ว แต่ว่าเรา ไม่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 เก็บซาตานไว้หรอก เพราะว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ประโยชน์ โอเค เคลียร์ไปนะครับ เคลียร์ไป ตรงนี้เคลียร์ไป สามล้านนะครับ ตัวเรา ตัวเรา ตัวไอโกคูบอลเกงกินี่มีโอกาสปานกลางในการตี critical ถ้าเกิดว่าเพื่อนทั้งทีมเป็น majin buu saga แล้วผมว่าเขาควรจะเล่นในทีม majin buu saga ทั้งทีมนั่นแหละ อืม ใช้ majin buu saga เล่นได้ตลอดกาลนะครับผม มีผู้นำที่เก่งขนาดนี้แล้วนะฮะมันเล่นไปอีกได้โคตรหลายปีมากๆจนกว่าจะเอา meta นะบอกเลยนะ เออ แล้วตอนนี้สีแดงไม่เป็นสีเหลืองแล้วเหรออืม อย่างนี้ไหม จอมมันบูเอาแค่ stack attack ไหม แล้ววันนี้ stack อันนี้ก็มายิงอย่างนี้ไหม ส่วนพี่โกคูเอาตีเข้าทุกธาตุด้วยนะ อ่า ผมว่าไม่ตายดักหน้า อืม ไม่ว่ะ หลานเก้านะครับ ได้ stack attack ดูซิจะมีตีเบิ้ลไหม หน้าตาคนน่ากลัวเลยจอมันบูเนี่ย เออ มาไม้ตายจริงด้วย โอ้โห ไม่ให้พักเลย ห้าหมื่นสามเท่านั้น ไม่เจ็บไม่คันนะครับ แล้วก็ โกเบเราไม่น่าจะโดนไม้ตาไม่น่าจะโดน damage อะไรเลยอยู่แล้วนะ มีเบิ้ลได้ด้วยวะตัวเพื่อนนะ ตัวเพื่อน ร้ายเอาเรื่อง ผมคาดหวังว่าผมจะสามารถเล่น ครั้งเดียวกับด่านนี้ให้ได้เลยนะต้องจบให้ได้ ว่าผมไม่อยากมาเล่นซ้ำนะ เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เออ ก็เป็นจอมมันบูที่เหมือนคล้ายๆกับด่านเก็บเหรียญดกคังโหมดนั่นแหละ เออ นั่นเก็บเหรียญดกคันอเวเคนหรือดกคันโหมดเลยวะทุย อ่า โอ้โห สีม่วงไม่ดีแน่ๆนะ เอาอย่างนี้นะ ดกคันโหมดก็ใกล้เต็มแล้ว อืม boost ให้มันได้ยิงตัวถัดไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เออ ฮิวมา สามล้าน ปับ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  คลื่นพลังเต็มไปหมด เรียบร้อย โอเค เฮอร์คิว อุ้ย เป็นสีแดงว่ะ เราเป็นสีเหลือง ถ้าทางจะจัดจ้านในย่านนี้ว่ะ อ่า <laughs> อยากแปลงร่างแล้วว่ะ ตัวตัวเพื่อนลิงก์เกือบเต็มนะ แต่ไม่เต็ม เอาอย่างนี้ไหม <laughs> เอาอย่างนี้ไหม ผมว่าแม่งโดนไม้ตายแน่เลยว่ะ ไม้ตายน่าจะเยอะ เราได้คำถามคือจอมันบูได้ได้ stack Stack defense หรือเปล่า เออ ถ้าได้ stack defense ก็โอเค โอเค น่าจะไหวแหละ stack defense ไป ได้ stack defense เยี่ยม good so good อ่า อันนี้เสียดายที่ไม่ถึงท่าใหญ่นะแต่ไม่เป็นไร อ่า เปิดทางลูกแก้วก็ได้นะ นิดหน่อย สามล้านนะครับ มีสิทธิ์โดนไม้ตายเยอะเลยนะ ถ้าโดนไม้ตายจะเจ็บหนักขนาดไหนวะเนี่ย เพราะว่ามันชอบไม้ตายดักหน้าด้วย นั่นไง นั่นไง สักแสนห้าไหมโอเคเพราะ defense แม่งถึกมาก ชีดโดนแพ้ทางยังขนาดนี้นะ ไอ้บูเทงตัวนี้อาจจะเก่งก็ได้นะ หรือว่าอาจจะอ่อนแต่ผมว่ามันน่าจะเก่งแหละ เพราะว่ามันคง ตาม Infinite Dragon Ball History มันชอบแบบไล่ความเก่งตามความเก่งของมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต่อให้เป็นการ์ด เอส อาร์ กับกาโง่ก็ตามก็แต่ว่าน่าจะเก่งอ่ะเออผมว่าน่าจะแรงแรงไม่แรงเดี๋ยวมันรู้เนี่ยแหละเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย ต้องอย่างนี้นะ เฮ้ย skill activate เหรอผมแปลงร่างเลยดีกว่ามาตัวของผมเลย อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ สังกิวบาจิตา ตรงนี้ดูคอใหญ่ๆนิดนึง <laughs> คอหนาชิบ โอเคเป็นซูเปอร์เบจิโต้แล้ว Dokkan Mode ใกล้จะมาแล้ว อ่าไม่เคยอยากจะเก็บลูกแก้วสีแล้วนะ อืมผมว่ารอสะท้อนเอาแล้วกันนะ โอ้โอ้โอ้ชี อ๋อ Dokkan Mode ไปเลยก็ได้นะเชือดไอตัวนี้ไปเลยอืมไม่น่าคิดมากเลยไม่น่าคิดมากเลย อืม Dokkan Mode ไปเลย ดูงี้น่าเก็บบอลแดงเอาท่าใหญ่ไปเลยดีกว่าเพราะว่าเลือดมันเยอะมากเลยนะเนี่ยฮิวโคตรเยอะด้วย อ้าวพลาด <laughs> ไม้ตายใส่ไอโกคูตัวตรงกลางด้วยว่ะ เออเอาละจุ้ย แต่ตัดสินใจผิดไปนิดนึงนะเพราะว่าเช็คเลือดไม่ดี เลยได้แค่ท่าเล็กจริงๆควรจะได้ท่าใหญ่ แต่ติดคลีว่ะ <laughs> หลายจริง โอเค เออ อีกทีนึง อืมแต่ว่าไม่น่าตายแล้วว่ะอย่างเงี้ย ล้านสาม โป้งติดคีด้วยมีเดียมชานนะครับโอ้โอ้ สี่หมื่นแปดแล้วโดนไม้ตายพระคุณพระคุณพระคุณสองแสนสี่ อุ้ยเลือดทั้งหมดเฮ้ยเลือดทั้งหมดตัว ผมว่าต้องใช้เทมแสดงว่าแม่งโหดจริงว่ะ และไอ้บูเท้งเราที่โดนไม้ตายแค่แสนสองนี่คือแบบโคตรเก่งอะ <laughs> เก่งมากแล้วอะโอ้ โอเคได้ฮิวจาก Dokkan Mode มานิดนึงนะแล้วก็ฮิวจากจอมมันบูด้วยนะ เราเห็นการโจมตีของศัตรูนะ skill activate แล้วก็ lunge ไม้ตายอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเอาเขาไปรับเลยแล้วกันนะ ผมว่าเขาสะท้อนแล้วเขาสามารถ ทำลายล้างได้ก่อนที่เราจะ โดนไม้ตายนะอืมถ้าโดนก็ไม่น่าตายอยู่ดีด้วยมีดำเอ้ยลืมไป ไอ้เหี้ยไม่ได้แปลงร่างเป็นซุปเบมจะไปสะท้อนไหมควาย อ่าโอเคโอเคเพิ่มเป็นแถบ defense ก่อนหนึ่ง turn <laughs> มีความเอ๋อจังวะฮะหนึ่งเหนื่อยจาก Super Battle Road อยู่ใช่ไหมโอเคได้ stack สองทีอย่างนี้ก็น่าจะไหวอ่ะเออโดนไม้ตายน่าจะผมให้แปดหมื่นนะ เพื่อนสามทางเลยแม่งไม่ตายเอ้ยอีกทีนึงแล้วก็ตายไปเลยเออนั่นแหละไม่ต้องโดนไม้ตายด้วยประหยัดเลือดไปอีก มาอีกแล้วครับ unit super attack ของเราเราจะเห็นไม้ตายที่โดนยิงมาตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะคำถามคือเราอยากอยากเอาซุปเบไปโดนเหรอวะมันเออนะ อย่างนี้น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะเออมันเหมือนแบบมันใช่อ่ะ แล้วก็เคลียร์ลูกแก้วนี้มาเพื่อที่จะเก็บลุงได้ นี่ <laughs> แล้วก็อันนี้ไปแล้วก็ไปสะท้อนข้างหลังทำ damage ค่อนข้างเยอะได้อยู่ เออคิวก็หมูตู้รับได้สบายมาก แต่ว่า ซาตานโดนสี่หมื่นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถือว่าแสดงว่าแม่งต้องแรงนะเว้ยไอ้บูพิโกโลตัวเนี่ยคงแม่งคงแรงน่าดูอะเอาจริงๆอะ แต่เราไม่อยากจะรู้นะโอ้ยหมื่นแปดไอ้ไอ้โกคูบอลเกงกิตัวนี้ก็บ่อน้ำมันเหมือนกันนะเนี่ยแอบยากเนี่ย ประมาทมันไม่ได้เราต้องเราต้องระวังเรื่อง item นะให้ดีนะครับเราจะ ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะอืม ไป turn สิบสองเลยนะเป็นบูพิโกโลเหลือบูอะไรอีกวะ อ๋อต่อไปจะเป็นบูฮังใช่ไหม บูฮังแล้วก็บูบัก แล้วก็ค่อยเป็นบูเด็กป่ะเออคงตาม step นี้นะ skill ไว้ที่เวทไม้ตายไปยิงข้างหลังเลยซึ่งแหลมเป็ด ผมว่าเราเชื่อได้ก่อนว่าถ้าเราแปลงเป็นแปลงร่างเลยตรงเนี้ย เออผมว่าแปลงร่างเลยผมเอาฮิวด้วย แล้วก็ได้เห็นไม้ตายเพิ่มไปอีกสิบ turn นับไปจากตรงนี้นะฮะ ซึ่งดีมากๆ ยาวมากมันดูการ์ตูนจริงจัง อืม อย่างนี้ แย่งลูกแก้วบูหมดบูบอกกูไม่ไม่ให้กู stack defense แล้วเหรอ ผมว่าตีตายก่อนวะเออข้างหลังไม่ก็มี medium chance ในการหลบอยู่อะ เอาตรงนี้ก่อนสามล้านเก้าไม่น่ารอดแล้วจบแล้วจบเฮแล้ว อืมเสียดายที่เรา ฝั่ง global ยังไม่มีอ่า โกเทงแปลงร่างนะที่เปลี่ยนไปถึง Super Saiyan สามได้ ถ้ามีตัวนั้นด้วยก็จะมาใส่ในทีมแทนไอ้ ไอ้โคคูตัวฟรีได้ <laughs> แล้วจะได้เอาเฮอร์คิวออก <laughs> เพราะว่าโกเทงสีเขียวตัวนี้ผมก็จะอยากใส่ไว้อยู่ก็ได้นะเป็นลิงก์กับอีกตัวหนึ่งก็อาจจะได้เรื่องอยู่โอ้โหแม่น แม่นเจ้าแม่นเจ้า <laughs> ต้องบอกเลยว่าแม่นเจ้าผมว่าวิสว่ะ <laughs> วิสเท่านั้น โอเค แม่นเจ้ามากโอ้โห เอาไว้ในลูกแก้วลุงเยอะเออมันจะอะไรสักอย่างใช่ไหมมันจะแรงขึ้นหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่คลิปรีวิวมันนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวมันต้องรีวิวไปคู่กับไอ้เจ้าจอมันบูอ่าอีกตัวหนึ่งด้วย อี ซี เอ บูเปลี่ยนร่าง ผมก็กำลังพยายามฟาร์มลิงก์อะไรสักระยะหนึ่งนะคนจะได้เห็นว่าแบบเออพอไปลิงก์กลางๆแล้วมันจะแบบเก่งขึ้นขนาดไหนนะเออจะพิเศษกว่าตัวธรรมดาที่ไม่ได้ฟาร์มเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็จะพยายามฟาร์มลิงก์ให้นะครับ โอเครับได้รับได้ unit super attack ของเรามันเก๋เจ๋งมากเลยนะมันสวยมากเลยนะมันเป็นอะไรที่เออเขาออกแบบภาพมาได้ดีนะ โอเคที่ดีที่ใช้วิส โดนไปเป็นหมื่นทำไมถ้าใช้กูว่าโดนสี่หมื่นอะ มาตรงนี้ยิงไม้ตายด้านหลังโอเคผมว่าเราเชือดมันได้ก่อนอยู่แล้ว หรือเปล่าวะ ไม่ได้ก็ต้องได้อะเอาดิ มาสวมหัวใจสิง ยิงให้ตายกันเนี่ยแหละมา ทุกคนได้ท่าใหญ่หมด อืม ไม้ตายหนึ่งโดน ไม้ตายหนึ่งทีไหวแหละไหวไหว ผมให้แสนห้าถ้าตัวเราดีๆหน่อยแบบ อ่าได้เบิ้ลไม้ตายอะไรอย่างนี้นะก็ น่าจะเหลือสักแสนหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าให้ดีคือตายก่อนเนี่ยดีสุด โอ้โหไม่แน่เว้ย สองล้านเจ็ดนะครับได้ท่าใหญ่ stack defense เพิ่มอีก แล้วก็ชนะทางธาตุด้วยไม่คลีนะเสียดายตีธรรมดาเอ้ย ฮู้ เอาแล้วของเราอีกสามล้านนี่ไม่ค่อยต่างกันกับตัวปลดสามทางเลยนะเว้ยตัวปลดสามทางนี่สามล้านห้าตัวผมสามล้าน คืออะไร stun counter counter ทีนึงเป็นไม้คิดแล้ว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 เข้าไปเลยโอ้โหแม่งเอ้ยมันได้ไม้ตายก่อนวะ โอเคแสนหนึ่งหืมทีนึงก่อนตายนะเว้ยมันโดนเหมือนโดนคำนวณ damage มาแล้ว นี่แหละคือถ้าตัวเรามันดาวเยอะบทเส้นทางเยอะกว่านี้นะมันจะทำ damage ก่อนที่เราจะโดนท่าตรงนั้นได้ไงเออ โอเคเจ้ามันบู เอออย่างนี้เนาะ ใช่แหละมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อันนี้มันก็ไม่ได้ลิงก์กันนะมันมีแค่ Supreme Power อย่างเดียวอ่ะอืม แต่พี่แกต้องอ่า ตึดึดึงตึดึดึงเราชนะทางท่าด้วยนะ ตึงตึดึง ตึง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 ดึงดึงดึงนี่แหละครับได้เวลาแล้วแล้วก็เก็บลูกแก้วเพียบสวยงามชนะทางธาตุด้วย rotation นี้เรียกไอตัวบูบักนี่สบายเรามากสบายตรงนี้เรามากเพราะวีโกเทงเราเป็น ไอโกเทงเราเป็น สีเขียวเออไม่เกี่ยวนะตัวสุดท้ายไม่รู้สีอะไรนะครับจำไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้ดูมานะครับหรือว่ามันขึ้นตรงนี้ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะเออไม่รู้เหมือนกัน หรือตัวไหนสีอะไรผมก็เพิ่งรู้เนี่ยพร้อมผู้ชมทุกท่านนะ ว้าว <laughs> ใครดูถูกซาตานตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับผมสองล้านเจ็ดจากโกสามผู้หล่อเท่ของเรา โคตรสวยเลยการ์ดไม้ตายโคตรสวยเลยแม่งเอ้ยดีที่แบบได้ตอนนี้แบบง่ายๆมากเลยวนกลับมาเร็วมาก อืมไม่งั้นแบบได้ช้ากว่านี้มันจะกร่อยๆ skill activate เหรอ แล้วไม้ตายตรงไหนอะ ไม่ไม้ตายเหรอเพื่อน เพื่อนไม่มีไม้ตายเหรอ ชิบหายแล้วบู อืม โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันนะเออมันอย่างน้อยก็แบบผมว่าทุกคนได้ไม้ตายแล้วก็ น่าจะดีกว่านะเออดีกว่าสำหรับทุกคนนะถ้าไปถึงถ้าไปถึงอ่าบูเทงได้ยิงไม้ตายเลยก็โอเค จะดีอ่ะจะดีอ่ะตายตรงนั้นพอดีก็จะดีอ่ะ แต่ damage output เราน่าจะหนักหนาอยู่นะเออเคาน์เตอร์อีกทีนึง ถ้าคลีก็ล้านกว่า โกเทงสองล้าน อาจจะไม่ตายก็ได้นะเว้ยโอ้ไม่รอดว่ะ <laughs> เอาเฮียอะไรมันไม่ตายวะ <laughs> อดยิงเลย อด stack defense เลยนะอ้าวบูเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกายว่ะ เป็นสีเอ่อสีฟ้าเหรออืมชิบหายแล้วไอ้คิโก โดนไม่ได้เลยเนี่ยต้องอย่างนี้เลยวะ เออ นะ อันนี้ อย่างนี้แล้วกันนะ ก็พี่เอาอันนี้ไปนะกันนะ แล้วก็เดี๋ยวอ่าฮะ อู้มันมันไหวไหม มัน มันจะตายไหมมันจะตายให้ได้ไหมหรือว่ามันจะไม่ตายเลือดสี่แสนห้าผมก็ต้องลองว่ะ ไหวไหมวะ เป็นห่วงเหมือนกันนะน่าจะแรงเอ้ยเฮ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 ้ยซาตานซาตานโดนสองหมื่นไม่ใช่เล่นๆนะเว้ย เอาละเว้ยเอโต เอโต เอ่อ โกคูเรา หลบหนึ่งโดน สี่หมื่นเชี่ยอีกอะ อี เอ็กซ์ Super Battle Road ประมาทไม่ได้แล้วครับเราต้องกวาด item มาตรงแถวๆนี้แล้วล่ะ ซุปเบสีแดงด้วยแพ้สีฟ้าโอ้ย ไม่เข้าเลยอุ้ยสามหมื่น นี่คือซุปเบนะเนี่ยอืม ไม่คีก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ว่ะ โอเคว่ะ item ต้องมาแล้วว่ะ <laughs> เรามาผ่านนะครับข้ามมาเพื่อผ่านด่านนะครับข้าไม่ได้มาเพื่อโชว์เท่นะครับ <laughs> ข้ามาเพื่อผ่านด่านชิดเปียกข้างหน้า skill activate แล้วข้างหลังยิงไม้ตายนะโอเค super attack launch ด้านหลัง เอาโกเทงไปรับแล้วกันนะแล้วก็ใช้ Android เอ็กซ์ ผมว่าเราก็น่าจะเอาอยู่ ข้างหน้าคงเป็นการอ่า โอ้ย คุณ ขอบใจจริงๆ อ่าสองขีดเนาะโอเค yes สวยงาม หมื่นสามนี่ขนาดมี defense เพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายการ อยู่สามแล้ว สามล้านหกเหรอวะ มีหน้าล่ะ มันจะอยู่กับเราไปจนกว่าจะยกคังโหมเลยมั้ย เอาเว้ยแม่ง ที ยู ดี สามล้านว่ะ มันต้องคีเท่านั้นว่ะถึงจะครองโลก ไอซีแล้วว่ะทำไมถึงให้ยี่สิบหก turn ตอนนี้สิบเก้าแล้วนะเออ แต่ผมว่าถ้าผมจัดสุดๆจริงๆอ่ะน่าจะไม่เกินสิบห้า turn หรอก มี turn เสียเยอะมากติ่ง turn เสียเยอะมากโอ้แล้วเบิ้ล ถ้าคีด้วยก็ใกล้จบแล้วล่ะเพื่อนใน turn นี้แหละเพื่อนเผลอๆไม่ได้ยิงไม้ตายนะเออคีด้วยมาแล้วครับสามล้านสามสุดเดือด โกสามของเราโอ้โหทำให้ตายโคตรสวย แหลมจริงว่ะล้านห้า และอีกสองล้านเจ็ดชนะทางธาตุ ไหลทางต่อกรนะครับผมถ้าติดคีด้วยก็หนัก ไม่ติดก็ตายอยู่ดีโอ้โหพลังแห่ง ไซยะสาม majin buu saga ผ่านในเงื่อนไขครบทุกอย่างนะครับผมเรามารับของรางวัลกันเอาละครับผมก็ผ่าน mission ทั้งหมดเลยนะครับผมเกลี้ยงแล้วเรามารับดูซิว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่ ได้เพชรทั้งหมดยี่สิบเจ็ดอ้าวเลยห้าสิบสี่ว่ะ จะไปส่งท้ายกันนะครับทุกคน ด้วยการเปิดกาชาเบจิต้ากันอีกรอบนะครับ <laughs> เบจิต้าต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะ <coughs> เราจะลุ้นกันนะครับกับเพชรฟรีนะครับ มาครับผม เบจิต้า จบ majin buu saga แล้วก็ได้เบจิต้าโอ้โหควายเอ้ยไม่ได้ได้แล้ววะ ขาไม่ห้าไม่ห่วยแล้วโอ้ทิ้งเพชรไปฟรีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่น Infinite ของเรานะครับมีเพชรเท่าไหร่ก็เปิดนั่นนะ <laughs> เบจิต้าไม่มาโคตรเกลือแดกเลยตู้นี้ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนมันคือตู้มันคือตู้ แอล อาร์ นะครับตู้เหรียญเหลืองในตำนาน มัน <laughs> ก็ตำนานความเกลืออย่างเงี้ยแหละเออเซลจูเนียร์มาบ่อยผมได้แต่ตัว unit รองแม่งมันหาเลยในคลิปแล้ว วันๆจะมีแต่ unit รองไง โอ้ แล้วก็ไซยันทูโกคูตัวนี้ดีนะแต่ว่าผมลุงไปแล้ววะ <laughs> ลุงจะไม่รู้ยังไงโอเคนะผมถ้าเกิดว่าชอบคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะจะได้รีบทำคลิปใหม่ออกมาให้ชมกันไวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ